อย่ามัวแต่มองรถคันข้างๆว่ารถเรามันจะไม่ตรงเบรกชะลอ รถทางตรง ปล่อยเบรกมาเบาๆเบรกชะลอ ดูรถคันข้างหน้าด้วยถ้าเกิดคันข้างหน้าวิ่งมาแปลว่าเราต้องวิ่งไป ชนกันไปเลยดูนั่นเห็นไหมนั่น เบรกชะลอเบรกชะลอ ไปเบรกเบาๆเอาไปลูก อย่ามัวแต่มองรถคนอื่นว่าเขาไปไหนกันนะเบรก เบรก มองสภาพการจราจรมองไปทั่วเราไปได้หรือยัง อย่ากลัวทางใดทางหนึ่งเพราะมันชนได้ทุกทาง เบรกชะลอ หนูแค่ปล่อยเบรกอย่างเดียวก็พอในนี้ลูก รถครูเนี่ยปล่อยเบรกรถวิ่งเร็วมากเลยนะ เบี่ยงขวาไปลูกเปิดสัญญาณไฟหน่อย เวลาหนูเบี่ยงอ่ะหนูให้ทางคนอื่นด้วยคนอื่นเขาจะรู้ว่าเราเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้าย เพราะว่าบางทีเราพ้นคันเดียวนะคันหลังไม่ได้มองก็เราเบี่ยงไม่ยอมเปิดสัญญาณไฟสรุปคันหลังอ่ะวิ่งมาชนไอ้คันหน้าที่เราเบี่ยงออก เพราะเขาไม่รู้ว่าเราเบี่ยงออก ไปเบี่ยงออกขวาไปนิดนึง หน้าไว้ไปช้าๆเนี่ยลูก จ้ะไม่ต้องคันเร่งเยอะคันเร่งแค่แตะๆ ขับไปเรื่อยๆ ดูข้างหน้าไว้ว่ามีใครมาขวางทางเราบ้าง ไป ดูทางเราสิโล่งมากแล้วทางขวาก็ยังมีรถวิ่งอยู่ ด้านข้างซ้ายขวาเขา ไม่กล้าออกมาหรอกลูก เลนเราว่างก็จริงแต่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ว่าง เบรกชะลอไปนะไปพ้นทางแล้วเข้าไปแล้วไป จ้า
ชิดซ้ายหรือชิดขวา
ซ้ายครับ จ้ะหนูก็มองด้วยนะเอ๊ะถ้าเราเปลี่ยนเลนซ้ายตอนเนี้ยข้างหน้ามีใครมาขวางทางเราไหม เดี๋ยวคันนั้นน่ะจอดเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินจอดก็ไม่ชิด หนูมองกระจกขวาหน่อยลูกรถคันสีขาวมานะคะ เดี๋ยวเบี่ยงขวาไปนิดนึงนิดเดียวลูกเอาแค่พ้น ตรง ครับ จอดตรงยูเทิร์นนะคะ แถมจอดกลางถนนอีก รถกระบะคันสีส้มเมื่อกี้เนี้ย มันผิดคุณไปหาที่จอดที่อื่นแล้วก็เดินกลับมาถ้าคุณจะทำอะไรตรงนั้นนะ ไม่ใช่ที่จอดรถนั่นนะ จ้ะตรงไปเรื่อยๆเลยลูก ไม่หยุดมาเดือนกว่าก็ยังขับได้เหมือนเดิมแหละ เรียนไปแค่8 ชั่วโมงเองนะคะ นี่คันหน้าจอดล้ำเลนเราอีกแล้วทำไงคะมองขวาเบี่ยงขวาเบี่ยงเปิดไปคันเร่งสิลูก ขวาว่างอยู่ครับตอนนี้หนูต้องเบี่ยงออกไปเลยลูกเบี่ยงออกไปเบี่ยงให้พ้นๆลูก จ้า ปิดสัญญาณไฟครับแล้วก็เข้าเลนเรามองกระจกซ้ายหน่อยเบรกชะลอหน่อยเบรก เบรกแล้วทางแยกลูกถ้าเกิดใครตัดหน้าเราจะทำยังไงดึงรถให้ตรง ไปไม่ใช่แบบเหยียบคันเร่งเต็มที่เราทางตรงมันก็ไม่ถูก ก็ลดความเร็วลงสักนิดนึงแล้วไปด้วยความระมัดระวังเราถึงทางแยกอะแยกเมื่อกี้เนี่ยรถชนกันบ่อยมาก จ้ะไป เราไม่ต้องจอดถ้าเราเป็นทางตรงเนี่ยเราไม่ต้องเบรกถึงขั้นจอดแต่เราก็ไม่เหยียบคันเร่งแบบไปเต็มที่เลยเราทางตรงไม่ใช่ ก็มีเบรกชะลอลดความเร็วลงบ้างดูให้ดีก่อนมีใครตัดหน้าเราไหม ไป เข้าช่องชิดขวา แล้วก็ เราต้องขับ ปรับรถตรงแล้วปรับรถตรงครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง เราต้องขับให้ตัวเราเลยเกาะก่อนนะเนี่ยหัวเกาะอะลูก เบรกชะลอ ชะลอแล้วก็หมุนขวาเยอะๆนะลูกนะเบรกชะลอก่อนเร็วให้ตัวเราเลยตัวเราเลยก่อนนี่ครับตัวเราเลยก่อนนี่ครับ นี่เลยยังใช่เลยหมุนหนึ่งรอบอีกรอบนึงเร็วหมุนเลยไป พอลูก เบาๆไปสิลูกเอ้า <laughs> ไม่หมุนเพิ่มคืนคืนแล้วคืนคืนแล้วคืนปล่อยมือ ปล่อยมือ เอ้าหนูไปดึงไว้อะลูก หนูกลัวไปเอง หนูต้องหมุนให้สุดลูกแล้วปล่อยข้ามมาปล่อยคันเร่งข้ามมาเบาๆแล้วหนูต้องปล่อยมือออกลูกหนูไปดึงพวงมาลัยไว้รถมันจะไม่คืนนะลูกรถมันจะไม่ได้กลับมาตรงนะมันจะเลี้ยวต่อนะ จับพวงมาลัยหลวมๆไง ไป เอาใหม่ ชะลอ เบรกชะลอได้แล้วลูกเพราะทางมันไหลลง เป็นทางลงเนิน เลยเกาะแล้วหนูหมุนสองรอบลูกเบรกชะลอแล้วก็ไม่หมุนเพิ่มด้วยค่ะหนูเลี้ยวข้ามไปแล้วหนูยังหมุนเพิ่มอยู่เลยหนูจะเอาที่ไหนคืนลูกเบรกชะลอ เบรกแล้ว เบรกชะลอเลยเกาะไปแล้วเลยเกาะให้ตัวเราเลยเกาะหน่อย ตัวเราเลยหมุนไวๆลูกสองรอบครับ พอจับไว้ไปเร็วว่างครับนี่ว่าง คันเร่งเบาๆปล่อยมือปล่อยมือเร็วปล่อยคืนประคองปล่อย อย่าจับสิลูกเชื่อครูสิเห็นไหมถ้าหนูปล่อยนี่แล้วหนูไม่ต้องกลัวนะว่าพวงมาลัยมันจะทำให้รถเราวิ่งไปไหนสมมติหนูข้ามมาแล้วหนูปล่อยมือหลวมๆลูกพวงมาลัยก็จะคืนเอง มันก็คืนเองแค่ตรงลูกมันไม่ใช่คืนเองแล้วไปอีกทางนึงอ่ะมันไปไม่ได้ลูกมันไปเองไม่เป็น มันคืนเองได้แต่มันไปเองอ่ะไม่เป็นหมายถึงไปอีกฝั่งหนึ่งเองอ่ะไม่มันไม่ทำแบบนั้น พวงมาลัยมันจะไม่ทำแบบนั้น
ยูเทิร์นอีกรอบใช่ไหม
อยู่เอาให้เป็นลูกให้หนูมั่นใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง หนูแค่กลัวไปเองหนูทำได้ทุกอย่างแหละ แต่หนูแค่กลัวไปเองเวลาที่หนูทำไม่ได้นะลูก วิ่งไปอีกลูกให้ถึงข้ามสะพานไปก่อนแล้วหนูค่อยเปิด ไป จ้าเบรกชะลอนะคะเบรกชะลอเราไม่ไปเลยหรอกลูกเราไม่ไปเลยนะหนูต้องเบรกชะลอเลยไปก่อน เลยเกาะไปลูกเลยเกาะเบรกชะลอ หมุนสองรอบเบรกไว้ลูกเบรกแล้วหมุนสองรอบ พออีกน้อยอีกน้อยนึงพอ แค่นี้พอ แล้วดูรถลูกถ้าว่างเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าคุณเก่งหรอกนะคุณทำแบบเนี้ย ซ้อนเนี่ยซ้อนยูเทิร์นมาเนี่ยยังมองหน้านี่อีกนี่ตามามองหน้านี่อีก
ไม่ไปแล้ว
ไป เนี่ยว่างแล้วไงลูกว่างแล้วก็ไปเอาครับแต่เขาเร่งลูกแต่เขาเร่งเบาๆเบาๆ ขึ้นปล่อยมือปล่อยแล้วปล่อย โอเคเก่งมากลูกแล้วก็จับจังหวะลูกพอรถพอมันคืนเสร็จแล้วใช่ไหมหนูก็ประคองให้มันตรง ไปลูก นั่นแหละ หนูต้องไม่กลัว หนูน่ะทำได้ทุกอย่างเป็นแต่หนูชอบกลัวไปเอง พอกลัวไปเองแล้วเราก็ทำ มือแข็ง มือเราก็จะไม่ค่อยไปหรอก หนูต้องมั่นใจนะว่าหนูทำได้ ไปข้ามไปอีก จ้ะข้ามไป ถ้าหนูคิดว่าหนูทำได้หนูจะทำได้แต่ถ้าหนูกลัวหนูกลัวนู่นกลัวนี่อะไรเงี้ยหนูก็จะทำไม่ค่อยได้ อ่ะแตะคันเร่งแตะ ปล่อยมือปล่อยแตะคันเร่งไว้ลูกปล่อยปล่อยครับประคอง โอเคเก่งมากนี่รถข้ามมาแล้วลูก ไปปรับรถให้อยู่ในช่องในทางมองกระจกขวาด้วยนะคะเวลาที่หนูยูเทิร์นแล้วลงข้างเงี้ยแล้วก็หนู เบี่ยงขึ้นมาหนูต้องดูกระจกข้างด้วยว่ารถหลังมาหรือเปล่า เวลาเรายูเทิร์นต้องแตะคันเร่งให้มันพอดีลูกอย่ากดแรง แตะแค่ว่าให้คงที่ให้มันข้ามมาคงที่เราดูความเร็วเอาว่าความเร็วคงที่หรือเปล่า จ้า เอาใหม่ เบรกชะลอ ครับ ขับตรงๆไว้นะคะไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยถ้ามีรถคันใหญ่ ถ้าสมมติมีรถคันใหญ่บังเราจะไม่ไปเบรกชะลอเอาเลยเกาะไปลูกเลยครับเลยเกาะไปครับเลย หมุนสองรอบกว้างๆหนึ่ง สองเบาๆลูกมัน หนูต้องเบรกเบาๆปล่อยเบรกนิดนึงลูกปล่อยแล้วเบรกเบาๆเบรกใหม่เวลาหนูปล่อยเบรกหนู ปล่อยช้าๆจนหมดแล้วหนูก็ไปแตะคันเร่งให้เป็นจังหวะดีๆลูกหนูปล่อยเบรกแรงไป รอลูกไม่เป็นไร
หมดแล้ว
เนี่ยรอคันนี้ใช่ หนูก็ปล่อยเบรกรอครับแตะคันเร่งเบาๆลูก ครับแตะคันเร่งเบาๆแตะ ปล่อยมือปล่อยหมุนเร็วหมุนกลับมาหมุน หนูรู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่คืนเอง
โดยเสียเลย
ก็หนูถอนคันเร่งแล้วรถก็ช้าลงมันก็ไม่คืนสิลูก หนูต้องแตะคันเร่งแตะคันเร่งคงที่เล็กอย่างหนึ่งตรงนี้มันเป็นทางเนินขึ้น หนูยิ่งไม่แตะคันเร่งนะรถยิ่งไม่ขึ้นพอไม่ขึ้นเสร็จพวงมาลัยก็ไม่คืนลูก มันคืนได้เป็นเพราะว่า แรงเคลื่อนของรถนะลูกมันทำให้ล้อมันตีกลับมา ไอ้ฝั่งนู้นเป็นทางเนินขึ้นลูกฝั่งนี้ทางเนินลงหนูแตะคันเร่งเบาๆมันก็ไหลละ จ้ะเลยเกาะไปนะ เบรกชะลอไว้ลูกครับเลยเกาะเลยไม่ต้องชิดขวานะลูกขับแค่ขับเลยจ้าเบรกชะลอ รถมาเบรกชะลอหน่อยเลยเบรกนิดนึงเบาๆอ่ะหมุน สองรอบไวๆหนึ่งสองโอเคพอแล้วลูกมือซ้ายจับสูงๆหน่อยครับเตรียมประคองคืนอ่ะไปลูกบ้างแล้วครับ แต่คันเร่งเบาๆแต่เบาๆลูก ดึงไว้นะพวงมาลัยอ่ะ เอาขึ้นปล่อยเร็วปล่อย ปล่อย นี่ครูจะบอก เวลาให้หนูคืนใช่ไหมหนู แบบ เหมือนดัน มันมาทางที่เราจะคืนอ่ะสักนิดนึงไม่ใช่หนูปล่อยอย่างนี้ลูกหนูต้องแบบปึ๊บ แบบเหมือนประมาณว่าประคองมันมาก่อนนิดนึงดึงมันมาก่อนนำร่องนำมันมาก่อนนิดนึงแล้วหนูก็ปล่อยให้มันคืนเอง มันจะคืนได้ไว หนูต้องดึงลงมานิดนึง จ้า เลยเกาะไปแล้วเลยเกาะ เบรกชะลอหมุนสองรอบกว้างๆลูก โอเค หนูดึงเพิ่มหมุนเพิ่มนิดนึงพอ รอลูกรอ รอไม่เป็นไรรอ แล้วเดี๋ยวพอก็ปล่อยเบรกให้รถมันเคลื่อนแล้วเสร็จแล้วก็แตะคันเร่ง อ่ะไปปล่อยเบรกไปแตะคันเร่งแตะคันเร่งแตะคันเร่งค้างไว้ลูกเบาๆแตะคันเร่งเบาๆ ขึ้นประคองประคองขึ้นปล่อยมือ ปล่อยไปแตะคันเร่งไปต่อลูกแตะครับแตะไปครับ รถมาทางหลังลูกรถมาข้างขวาเปิดสัญญาณไฟย่างเปิดขวาไปลูก รถเขามาเร็วนะเมื่อกี้ว่างก็ไม่ได้แปลว่าว่างตลอดเวลาให้หนูอยู่ด้านซ้ายหนูจะเบี่ยงขึ้นหนูก็ต้องดูด้วย ครูแล้วเกิดรถมาอย่างเมื่อกี้เราก็ไม่ออกลูก ไม่ออกค่ะหนูก็ต้องเบรกชะลอไว้ขวาว่างหนูถึงจะออกมา หนูมองข้างหน้าไว้ก่อนลูกมองข้างหน้า เดี๋ยวเราก็เห็นเขาแซงเขาแซงแล้วเราค่อยมองใหม่ลูกเขาแซงไปแล้วแซงไปแล้วเราค่อยมองใหม่จ้าเปลี่ยนเลน จ้าเวลาจะยูเทิร์นนะคะเราจะข้ามทางก่อนนะ ข้ามก่อนที่จะถึงยูเทิร์นว่างก็เปลี่ยนเลนมาข้ามมา เวลาจะเข้าช่องยูเทิร์นให้เราเปิดสัญญาณไฟก่อนที่เราจะเข้าช่องยูเทิร์น ไม่ใช่เข้ามาแล้วค่อยเปิด น้องธรเปิดก่อนเข้าทุกรอบนะคะ จ้าแต่เบรกชะลอเบาๆ ครับเลยเกาะไปลูกเลยเกาะไปครับเลยเลยไปแล้วเลย อ่ะไปหมุนเลี้ยวเลี้ยวหมุนปล่อยเบรกปล่อยเบรกหน่อยหมุนเลี้ยวหมุนไวๆสิลูกพอไปคันเร่ง มันว่างไงลูก ปล่อยมือปล่อย ประคองปล่อยอย่าดึง น้องธรน้องธรไม่ใช่ว่าน้องธรเฮ้ยพวงมาลัยตรงแล้วเรามาดึงไว้พวงมาลัยตรงไม่ได้แปลว่ารถตรงนะลูก ต้องดูทางเอาไว้แล้วถ้าหนูประคองเนี่ยประคองจับมันได้แค่แป๊บเดียวหน้ารถหันมาทางไม่ใช่ดึงไว้แล้วรอให้รถตรงแล้วค่อยคืนต่อไม่ได้ ต้องคืนประคองไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันไวเกินไปมันคืนไวเกินไปแค่หนูจับประคองทำให้มันคืนช้าลง แต่อย่าดึงมันไว้ไม่ให้มันคืนอ่ะไม่ให้มันหมุนนะไม่ได้ ไปลูก นะคะเปิดสัญญาณไฟก่อนที่จะเข้าช่องยูเทิร์น แล้วก็เบี่ยงเข้าช่องยูเทิร์นตั้งแต่เริ่มต้น ช่อง เบรกชะลอ ไม่ต้องรีบลูกใจเย็นๆอ่ะเบรกชะลอ เลยเกาะไปลูกเลยเกาะไปนิดนึงอ่ะหมุนไวๆลูกหมุนไวๆครับ เดี๋ยวพอเลี้ยวเก่งแล้วเราสามารถไขว้มือได้แต่ตอนนี้น้องยังไม่เก่ง เอาแบบให้เราทำได้ไม่ต้องฟิกว่ามือมันจะต้องเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าเราหมุนแล้วมันตรงก็พอ หมุนแล้วครบแล้วตรงอ่ะเอาที่แบบ เราควบคุมมันได้ เนี่ยจะว่างแล้วนะจะว่างแล้วลูก
ถ้ามอไซค์มามันไม่ชน
ไปลูกปล่อยเบรกมอไซค์ช้าลูกไปไปครับไปครับไปครับดึงไว้ลูกดึงดึงดึง ขึ้นปล่อยปล่อยเลยลูกไปครับ มอไซค์ด้วยระวัง มอไซค์แซงขวาโอเคไปลูกเปิดกันไป ถูกต้องจะเปลี่ยนเข้าเลนตัวเองก็ต้องเปิดทุกครั้งนั่นแหละ เปลี่ยนเลนซ้ายขวาได้ต้องเปิดหมดเปิดได้หมดเลย เพราะเมื่อกี้หนูลงไปที่ไหลทางแล้วตอนที่หนูยูเทิร์นหนูไม่ได้อยู่บนทางแล้วถ้าหนูจะเข้าทางอีกครั้งหนึ่งหนูก็ต้องเปิดสัญญาณไฟ ครับ โอเครู้จักเปลี่ยนเลนนะคะน้องเปลี่ยนเลนเป็นผู้สอนออกถนนใหญ่มาแล้วแหละก่อนที่จะหยุดไปเดือนกว่าเนี่ย สอนเปลี่ยนเลนสอนออกถนนใหญ่มาแล้วแล้วยูเทิร์นก็แต่ว่ายูเทิร์นแบบบายพาสเนี่ยยูเทิร์นมันง่ายมันกว้าง แต่ถ้าใช้จริงในเมืองเนี่ยมันจะเป็นยูเทิร์นแบบนี้ยูเทิร์นข้ามเกาะ ครับว่างครับซ้ายขวาว่างครับไปไปเลี้ยวเอาเลี้ยวครับเลี้ยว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 หมุน จับไว้จับไว้ก่อนขึ้น โอเคเก่งมากไปนี่แล้วหนูจะข้ามมาแบบนี้หนูต้องดูซ้ายว่างด้วยนะไม่หนูข้ามมาแล้วหนูอาจจะไป ชนกับรถคันอื่น ไปลูกไป เข้าตรงเลนเราชิดเลนเราไปเข้าให้ถูกช่องถูกเลนลูก มันมีสองเลนนะเบี่ยงออกไปลูกเบี่ยงครับขับให้ตรงเลน ไปตรง ตรงไปลูกไม่เอาชิดซ้ายนะคะไม่ออกนอกเส้นทางลูก ไอ้ฝั่งซ้ายไปอีกน่ะไอ้เนี่ยด้านซ้ายก่อนถึงฟุตบาทเนี่ย มันเป็นของมอเตอร์ไซค์เขาลูกไม่ใช่ของเรา ลดความเร็วลงนิดนึงแล้ว จ้าอย่าขับเร็วมาก ไป เอาพอดีพอดีได้ลูกไปไม่เกิน60เพราะเรายังไม่เก่ง ไปลูกครับไปเรื่อยๆไปขับเร่งไปเรื่อยๆลูกแตะไปแตะเร็ว ครับเพราะตอนนี้ยังไม่เกินมันยังไม่เกิน60มันทางโค้งด้วยรถข้างหลังมาเขาแซงไม่ได้ไปแต่คันเร่งไปลูกหน้าว่าง ครับ ไปเขียวแล้วค่ะ ครับไปเลือกเอาหนึ่งช่องนะลูก ขวา ปิดสัญญาณไฟแล้วไปคันเร่งแล้วไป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  เบรกเบรก เบรกลูก หนูไม่ได้ดูเวลา แต่ถ้ามันจวนแบบมันใกล้จะแดงจริงๆอ่ะหนูก็เลือกจอดดีกว่า
ต้องคืนไปด้านซ้ายเหมือนเดิม
ครับพอแซง10 ล้อแล้วหนูก็ไปซ้ายเหมือนเดิมมองกระจกซ้ายด้วยนะคะคันเร่งลูกจะเปลี่ยนเลนซ้ายขวาหนูต้องใช้คันเร่งข้ามมาทุกครั้งครับ ครับไป ดูคันสิบล้อคันหน้าด้วยนะ ดูเส้นแบ่งเลนเราด้วยลูก เส้นจราจรมันหายหมดแล้วแต่มันก็ยังเห็น ก็ยังพอเห็นอยู่ว่าเลนไหนเป็นเลนไหน ตรงไปลูก เลนนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปให้ถึงทางตรงก่อนแล้วหนูค่อยเข้าซ้าย ซ้ายว่างซ้ายว่างก็เข้าซ้ายลูก โอเคเก่งมากตอนนี้น้องจะขับอยู่ที่60นะคะไม่เกิน60 60เนี่ยก็คือ เป็นความเร็วที่ปลอดภัยสำหรับมือใหม่ ยังพอจะเอาอยู่นะคะ มองทันเบรกทันอะไรอย่างเงี้ย คิดทันถ้าหลักไวกว่านี้ก็จะคิดไม่ทันละว่าเราต้องทำไงเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วก็จะควบคุมรถไม่ค่อยได้เพราะความเร็วมันเร็วเกินไป สิบล้อ จ้ะเงี้ยมันมีรถพ่วงรถสิบล้ออยู่ข้างซ้ายเนี่ยเขาวิ่งช้าเราก็วิ่งปิดสัญญาณไฟปิดไปลูกต้องไปครับ ครับ เราวิ่งเลนขวาเลนกลาง แต่ถ้าเราไปต่อสิบล้อเนี่ยเราไม่น่าจะพ้นไม่น่าจะทันไฟแดง ไปเรื่อยๆก่อนเราวิ่งขวาก็ได้แต่วิ่งไปเรื่อยๆก่อนลูกแล้วเดี๋ยวว่างเราค่อยลงซ้ายครับ ครับไปเลยลูกคันเร่งไปเรื่อยๆครับ คันเร่งไปเรื่อยๆเลยครับ จ้า จ้าถ้ายังโล่งอยู่ ครับไปอีกครับ ไปอีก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 คันเร่งแซงแซงรถหกล้อด้านซ้ายลูกแซงไปเลย แซงให้พ้นไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงซ้ายนะคะ แซงให้พ้นก่อน ครับหนูเปิดสัญญาณไฟซ้ายทิ้งไว้ลูก มองกระจกซ้ายสักนิดนึง พ้นยัง พ้นแล้วหนูเปลี่ยนเลนมาลูกครับ จ้า เก่งมาก ขับรถ
ก็ต้องผ่อน
ก็ผ่อนได้พอเราเข้ามาอยู่ที่ปลอดภัยแล้วเราว่าเราปลอดภัยก็ผ่อนคันเร่งสักนิดนึงแล้วก็ไปต่อลูกแต่คันเร่งใหม่ให้คงที่จ้า ขับรถออกถนนนะคะ ตาต้องไวใจต้องนิ่ง ลังเลไม่ได้จะทำอะไรก็ทำเลยแต่ต้องดูให้ดีก่อนว่าจะทำอะไร ลดความเร็วหน่อยลูก รถพ่วงแซงเราจะไม่ขับแข่งกับรถพ่วงเห็นไหมถ้าหนูเหยียบคันเร่งหนูไม่ผ่อนเลยอะรถพ่วงเขาจะแซงเขาจะปาดเอาพ่วงมาตบหน้าเราหรือเปล่า เพราะเขาแซงไม่พ้นสักทีหนึ่งเราต้องผ่อนคันเร่งให้บ้างเวลามีรถพ่วงรถคันใหญ่ๆแซง คันเล็กๆไม่ใช่ปัญหา เราให้ทางคันใหญ่ๆ ถ้าจะขับรถให้เป็นนะคะ ตาต้องไว ใจต้องนิ่ง ตีนต้องเร็ว ตีนเร็วหมายถึงอะไร สลับไวๆ ไม่ใช่เหยียบเร็วๆนะคะ สลับเบรกจะเบรกหรือคันเร่งหนูต้องสลับเท้าให้ไวๆ เบรกก็ต้องเบรกให้อยู่ แต่คันเร่งก็ต้องให้มันพอดี ตาต้องไวๆ ให้เห็นสถานการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใจนิ่งๆเอาไว้ ถ้าใจวอกแวกลังเลกลัว มันก็จะตัดสินใจไม่ได้ ควบคุมรถไม่ได้ นั่นแหละ หนูก็ถอนสักนิดหนึ่งลูก จ้า ไป คันเร่งไปต่อ รถใหญ่ไปแล้วเราไปต่อ ไป ไป ครับ แต่เบรกตอนนี้ครับ แต่เบรกนิดหน่อย นิดหน่อย เบรก เลี้ยวซ้ายมา เบรก ดึง หมุน ปล่อยเบรกขึ้นด้วย ปล่อย ครับ ชิดซ้ายมาเลยลูก ครับ ชิดซ้ายก่อนนะครับ หนูเบี่ยงมองขวาลูก เปิดสัญญาณไฟขวา ดึงรถให้ตรงก่อน วาง ไป ปิดสัญญาณไฟครับ เดี๋ยวเราจะจอดหน้าบ้านนะ เปิดสัญญาณไฟซ้ายครับ มองกระจกซ้ายหน่อย มีมอเตอร์ไซค์ มีใครตามมาไหม ไม่มี ชิดซ้ายลงไปเลยลูก เบรกชะลอด้วยครับ ครับ ถึงบ้านแล้วนี่ จอดตรงประตู ชิดซ้ายมากๆครับ เปิดสัญญาณไฟค้างไว้ ชิดซ้ายมากๆครับ ฟังครู ครับ เบรกชะลอด้วยครับ เบรกเดี๋ยวเลยบ้าน นี่ ชิดซ้ายมากๆลูก ครับ นี่ ชิดลงมานิดนึง เดี๋ยวหนูเปิดประตูหนูจะได้ลงได้ไงลูก โอเค อ่ะ นี่หยุดไปเดือนกว่าจำได้นะคะ เปลี่ยนเกียร์ดึงเบรกมือยังไง ไปถึงบ้านอย่างปลอดภัย ระวังนะลูก ก่อนลงหนูต้องมองกระจกข้างทุกครั้งนะ ถ้ามีรถมาไม่ลงนะคะ